อย่าร้องไห้ลูกอย่าร้องไห้ คิดซะว่ามันเป็นแค่ฝันร้ายนะลูกนะ ลืมมันซะลืมมัน นะลูกนะไม่เอาไม่เอาไม่เอาอย่าร้องลูกอย่าร้องเชื่อยายเถอะนะจ๊ะ ลืมมันซะ แล้วก็คิดว่า คนที่รู้เรื่องนี้มีแต่คนที่รักไหมทั้งนั้นนะลูกนะ มันก็จะเป็นความลับตลอดไป เชื่อยายลูกเชื่อยายนะจ๊ะคนดี
แต่ย่าอย่าลืมสิคะ ว่ายังมีมันอีกคนหนึ่งที่รู้ แล้วคนอย่างมัน มันไม่จบแค่นี้หรอกค่ะ
ชลัน ฉันผิดหวังในตัวคุณมาก ฉันไม่คิดเลยนะว่าคุณจะทำเรื่องเลวๆแบบนี้ได้อะ ยายใหม่จะเกลียดคุณ จะร้ายกับคุณ แต่คุณจะก็ไม่ควรจะแก้แค้นเธอด้วยวิธีที่รุนแรงแบบนี้ ผ่านมา คุณกับพ่อคุณยังทำร้ายชีวิตครอบครัวยายใหม่ไม่พออีกเหรอ คุณเงียบทำไมล่ะ คุณพูดอะไรออกมาสักคำสิ คุณเถียงฉันสักคำได้ไหมว่าคุณไม่ได้ทำ คุณพูดออกมาสิ ฉันเชื่อเรื่องรักแรกพบมาตลอด ฉันรอที่จะได้พบกับผู้ชายคนนั้น จนฉันได้มาพบคุณ แต่วันนี้ ฉันไม่เชื่อมันอีกต่อไปแล้ว คุณทำลายทุกสิ่งทุกอย่างหมด ถ้ายายไหมกลับมา ฉันไม่อยากให้เธอเจอคุณที่บ้านหลังนี้อีก ฉันขอร้องเลยนะ ช่วยเก็บเรื่องนี้เป็นความลับ และเก็บเสื้อผ้าของคุณ ออกไปจากบ้านหลังนี้ให้เร็วที่สุด
ผมทำตัวให้ได้อย่างไม้เมืองตามที่ลุงบอกไม่ได้แล้วครับ
เรื่องที่เกิดขึ้นไม่ได้เกิดจากชลันคนเดียว
แต่ถ้าเกิดผมใจแข็ง ไม่ยอมดื่มเหล้า เรื่องแบบนี้มันก็คงไม่เกิดขึ้นนะครับ
แต่ถ้าคุณจิตไม่พาชลันเข้าไปนอน ใน ทุกอย่างมันก็ คงไม่มีอะไร แต่ไหนๆเรื่องมันก็เกิดขึ้นแล้ว จะมาพูดกันอีกก็ป่วยการ สู้ เรามาหาทางแก้ไขทำอะไรให้มันดีขึ้นดีกว่า ลุงขอเตือนไว้นะ ไอ้เรื่องเหล้าไอ้เรื่องยาเสพติด มันล้วนแต่ไม่เคยให้คุณอะไรเลย แล้วทำให้เรา ไร้สติ ทำอะไรไม่ถูก ก็เพราะไอ้สิ่งเสพติดเหล่านี้
ยังไงผมก็ต้องรับผิดชอบกับสิ่งที่ผมทำลงไปอะฮะ
โดยการไปขอคุณไหมแต่งงานน่ะ ชลันก็น่าจะรู้คำตอบว่าไม่มีทางที่คุณเกลียวไหมจะทำอย่างนั้น
แล้วผมควรจะทำไงอะฮะ
คุณชลันคะโทรศัพท์จากคุณอังกาบค่ะ
อ๋อ ลุงลืมไปว่าคุณลังกาบโทรมาบอกว่าถ้าเกิดยังไงให้ชลันติดต่อกลับไปด่วน
ฮัลโหลชลันพูดครับ
จิตค่ะจิตชลันรับสายแล้วค่ะ ค่ะ
ชลันนี่พ่อนะ
ผมไม่มีอะไรจะพูดกับพ่อแล้วแค่นี้นะครับ
ดูมันสิ วางสายเฉยเลย
ใจเย็นๆสิคะจิต
ลุงช่วยรับหน่อยเถอะครับ นะครับ ขอบคุณครับ
บ้านคุณลมดีครับ
ลุงเหิมเหรอ
ครับ
แล้วชลันล่ะ
กลับเข้าบ้านไปแล้วครับ
ให้ชลันไปบอกเกียวใหม่นะว่าคุณโรมรีลื่นล้มในห้องน้ำ ตอนนี้อยู่ห้อง ICU